พี่ชาร์ปนี่มันชุดที่มันแขวนอยู่ในวัดนะพี่
เห็นไหมมันก็ไม่เห็นมีอะไรเลยนี่
จริงจริงจริง เฮ้ยพี่ชาร์ปพี่ชาร์ปเป็นไรพี่ชาร์ปพี่ชาร์ป พี่ชาร์ปเรามาทำอะไรที่นี่เนี่ย
ว่าพี่อยากได้ชุดโกโกวา
เอ้า แต่เราไม่มีเงินนะพี่เราเงินไปซื้อขนมหมดแล้วอ่ะแล้วจะหาซื้อที่ไหนอ่ะ
จะทำยังไงดีนะ เดี๋ยวพี่หาวิธีเองแหละ มา
ไป เห็นไหมพี่ชาร์ป ร้านเจตูก็ไม่มีอ่ะเพราะซื้อหมดแล้วอ่ะถึงต่อให้พี่มีเงินนะพี่ก็หาซื้อไม่ได้หรอกทำใจนะพี่นะก็เพลงมันดังอ่ะทำไงได้เนาะ เฮ้ยไม่เป็นไรพี่เรามาเต้นปลอบใจกันดีกว่าพี่เต้นกับผมนะ3 2 1โกโกวาโกโกวาโกโกวาชุดโกโกวา บ้าเปล่าไปพี่ชาร์ป เฮ้ยพี่ชาร์ปพี่พาผมมาที่วัดทำไมเนี่ย แล้วมันก็มืดแล้วด้วยอ่ะ พี่ไม่รู้เหรอว่าตอนกลางคืนอ่ะที่วัดมีอะไรอ่ะ
มีพระไง
พี่จะบ้าเหรอ ที่วัดตอนกลางคืนอ่ะต้องมีผีดิ ผมกลัว
จะบ้าอะไรเนี่ย พี่ว่าพี่จะไปไหว้พระขอพรซะหน่อยอ่ะพี่อยากได้ชุดโกโกวา
โอ้
มาเร็วไปเร็วไป
ผมกลัว
ไปเร็ว
ผมกลัว
ไปเร็วไปเร็วโบสถ์อยู่ตรงนั้นน่ะไปเร็ว
พี่ชาร์ปทำไมต้องมาไหว้วัวที่เนี่ยพี่
เอาก็โบสถ์มันปิดอ่ะ เนี่ยไหว้โบสถ์นี่แหละมันอยู่ในวัดเหมือนกันศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันแหละ
โอ้ก็ได้
เจ้าพระคุณเอ้ยผมขอให้ได้ชุดโกโกวาด้วยเธอโดยไม่ต้องเสียตังค์ด้วยเธอ
พี่นี่เลอะเทอะเนาะมันจะเป็นไปได้ยังไงเนี่ย
เอาหน้ามันก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้แหละไปไหว้ไปเถอะ เฮ้ยเดี๋ยวเราไปไหว้ตรงนู้นอีกนะ
ไม่เอานะพี่ผมกลัวผีอะกลับบ้านเถอะ กลับมา กลับเถอะพี่ชาร์ปกลับเถอะ พี่ชาร์ปเมื่อกี้พี่ชนอะไรอะ
ก็ไม่นี่
โอ้ ชุดโกโกวา เฮ้ย
พี่บอกแล้วไงว่ามันศักดิ์สิทธิ์
โอ้ใช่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 
เอาลงมาดีกว่า
อุ้ยสวยอ่ะ เฮ้ย พี่ชาร์ป นี่มันชุดที่มันแขวนอยู่ในวัดนะพี่ไม่รู้หรอขนาดชุดนางรำอ่ะที่เขาแขวนในวัดอ่ะใครใส่อ่ะผีก็จะมาหลอกไง
เฮ้ย
น่ากลัว
มันไม่ใช่หรอกมันเป็นของที่พี่ไหว้วัวมานั่นแหละโดเคยเห็นผีโกโกวาหรือไงมันมีแต่แค่ในหนังแหละ ไปดีกว่าไป
โอ้ยพี่ชาร์ป พี่ชาร์ปเก็บไว้นี่เหอะ
โดจะไม่ไปใช่ไหมโดก็อยู่นี่แหละพี่ไปคนเดียวก็ได้
เฮ้ยเฮ้ย ใครจะไปอยู่พี่ชาร์ปรอด้วย พี่ชาร์ป เราไม่เอาชุดเข้าบ้านได้ไหมอ่ะผมกลัว
เราอย่างมงายนะฟังพี่ดีๆนะผีน่ะมันไม่มีจริง กลับบ้านแล้วไอ้
พี่ชาร์ปเอาของจริงเหรอพี่ เฮ้ย พี่ชาร์ปผมรู้สึกไม่ดีเลยอ่ะผมรู้สึกเย็นสันหลังวาบยังไงไม่รู้อ่ะพี่
ไร้สาระนะโดเฮ้ยใส่เลยดีกว่า
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไม่ซักก่อนเหรอพี่จะใส่เลยเหรอ
ดูสิมันยังใหม่อยู่เลยนะโอ้โห
โอ
ใส่เล้ยใส่เลยใส่เลย
สวยมากเลยพี่ชาร์ป แต่ผมก็ยังกลัวอยู่ดีอะ อะไรไม่เหม็นวะเหม็นเหม็นเหม็นอะไรเนี่ย
ไม่ได้ล่ะพี่ตด
โอ้ยพี่ชาร์ปผมกลัว
ไม่ต้องกลัวแล้วมาเล่นกับพี่เจ้าเพลงดีกว่ามา
โกโกวาโกโกวาโกโกวา
ชุดโก
โกโกวา
เห็นไหมมันก็ไม่เห็นมีอะไรเลยนี่
จริงจริงจริงเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยพี่ชาร์ปพี่ชาร์ปเฮ้ยพี่ชาร์ปไปไรพี่ชาร์ปพี่ชาร์ปพี่ชาร์ปไปไรพี่ชาร์ป เฮ้ยเฮ้ยพี่ชาร์ปพี่ชาร์ปไปไรพี่ชาร์ปลุกขึ้นมาก่อนพี่เฮ้ยพี่ชาร์ปไปไรพี่ชาร์ปพี่ชาร์ป โอ้โห ชัดเลย บอกแล้วว่าอย่าใส่ แกเป็นใครเนี่ย
เป็นผี
โอ้โหบอกตรงๆด้วยพี่ออมขอด้วย แกออกจากบ้านนี้ไปเลยนะ
ฉันไม่ไป
ฉันจะอยู่กับพี่ฉันอ่ะแกไปเถอะไป
ฉันไม่ไปฉันจะอยู่ที่นี่ฉันง่วง
โอ้โหง่วงก็ไปเอาที่อื่น เฮ้ยเฮ้ยไปไหนเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยแกจะขึ้นบ้านฉันทำไมเนี่ยเฮ้ยลงมานี่ด้วย ลงมาออกจากบ้านฉันไปเลย แกจะไปไหนเนี่ย รอด้วยสิ เฮ้ย หายไปไหนอ่ะ ไม่มีอ่ะโอ้ยไปอยู่ไหนอ่ะห้องก็มีอยู่แค่นี้อ่ะ โอ้ย เกี่ยวกับเสียงกันนะ ออกมา โอ้ย ทำไงดี เฮ้ยอาจารย์โทรหาอาจารย์ ฮัลโหลอาจารย์อาจารย์ครับช่วยผมด้วยครับ มีผีอยู่ในบ้านครับมันคือผีโกโกวาครับมันมุดเข้าใต้เตียงผมครับอาจารย์ ผมไล่มันก็ไม่ออกอาจารย์ อาจารย์มาช่วยผมเลยนะครับ ครับผม ทำไงดีเนี่ย
โอ้ย หลังนี้อีกแล้วสินะ คุ้นๆนะหลังเนี้ย เฮ้ย เอาเฮ้ย โอ้ยสงสัยไม่ได้กินข้าวไว้วันนี้เว้ยพลังฉันหมดเว้ย เปิดเองก็ได้วะ เฮ้ยกลิ่นแรงมากเว้ย นี่มันกลิ่นผีโกวานวะ